สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้านางสาววิริยาสิงแก้ว ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี กลุ่มวิชาเทคโนโลยี ขอรายงานการปฏิบัติงานระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีการปฏิบัติงานดังต่อไปนี้ การปฏิบัติหน้าที่ด้านการจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ด้านการสอนภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ในรายวิชาเทคโนโลยีหนึ่ง ว สามหนึ่งสองแปดสอง จำนวน สิบ คาบ รายวิชาเทคโนโลยีสร้างสรรค์หนึ่ง ว สามศูนย์สองแปดสอง จำนวน สอง คาบ รายวิชาหุ่นยนต์ ว สามหนึ่งสองแปดสอง จำนวน สอง คาบ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก รายวิชาเทคโนโลยีนวัตกรรมสอง ว สามศูนย์สองแปดหก จำนวน สอง คาบ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนรายวิชาชุมนุมเทคโนโลยีสร้างสรรค์ จำนวน หนึ่ง คาบ กิจกรรมส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน จำนวน หนึ่ง คาบ การมีส่วนร่วมในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี โรงเรียนจำนวน สอง คาบ รวมคาบในตารางสอนภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน ยี่สิบ คาบ เท่ากับ สิบหก ชั่วโมง สี่สิบ นาที โดยข้าพเจ้ามีการจัดทำ Google Classroom ประจำวิชาของแต่ละห้องเรียนนะคะ เพื่อให้นักเรียนนะคะ ติดตามงานทบทวนบทเรียนนะคะ แล้วก็ส่งงานนะคะ โดยนักเรียนสามารถส่งงานแล้วก็บันทึกไฟล์งานของตนเองนะคะ โดยเก็บไว้ใน Drive นะคะ แล้วก็แชร์ Drive เพื่อส่งงานนะคะ เป็นการอำนวยความสะดวก แล้วก็นักเรียนสามารถโหลดไฟล์จากที่ไหนก็ได้นะคะ โดยไม่ต้องกลัวงานหาย เนื่องจากโรงเรียนมีการเจนอีเมลให้นักเรียนแล้วนะคะ ระหว่างเรียนอยู่ที่โรงเรียนแห่งนี้นะคะ ต่อมาก็คือเป็นผลงานของนักเรียนรายวิชาเทคโนโลยีหนึ่งนะคะ ที่เกิดจากการสอนปฏิบัตินะคะ ในชั้นเรียนนะคะ โดยใช้โปรแกรม Google SketchUp นะคะ ในการออกแบบอันนี้โมเดลบ้านนะคะ ส่วนนี้คือเป็นการออกแบบโมเดลเตียงนอนอเนกประสงค์ แล้วก็อันนี้คือสอนปฏิบัตินะคะ ในส่วนของการออกแบบห้องนั่งเล่นนะคะ โดยนักเรียนก็คือทำตามรายละเอียดคำสั่งที่แจ้งนะคะ ในเวลาที่กำหนดนะคะต่อมาก็คือเป็นผลงานของนักเรียนในรายวิชาเทคโนโลยีสร้างสรรค์ ที่เกิดจากการสอนปฏิบัตินะคะ ในชั้นเรียนโดยใช้โปรแกรม Adobe Dreamweaver นะคะ ในการออกแบบเว็บไซต์ร้านค้าออนไลน์นะคะ ในร้านค้าออนไลน์ อันนี้คือบรรยากาศการจัดการเรียนการสอนในห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์นะคะ การปฏิบัติหน้าที่ด้านระบบดูแลนักเรียนนะคะ ข้าพเจ้าเป็นครูที่ปรึกษานักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ทับห้า โดยมีนักเรียนทั้งหมดจำนวน สี่สิบสอง คนนะคะอันนี้คือเป็นภาพบรรยากาศร่วมแสดงความยินดีกับนักเรียนนะคะ ที่ได้รับเกียรติบัตรเรียนดีนะคะ แล้วก็กิจกรรมปีใหม่ของโรงเรียนนะคะ ในการมอบของขวัญกันนะคะ การดูแลนักเรียนในการทำกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมวันปีใหม่ กิจกรรมทัศนศึกษา กิจกรรมวันลอยกระทง แล้วก็กิจกรรมกีฬาสี ซึ่งนักเรียนในชั้นเรียนนะคะ ม สี่ทับห้า ได้ร่วมกิจกรรมนะคะของโรงเรียน อันนี้คือการดูแลความเรียบร้อยของห้องเรียนนะคะ ในม สี่ทับห้า ซึ่งห้องม สี่ทับห้า นะคะ ก็ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองในการประเมินห้องเรียนคุณภาพนะคะ อันนี้ก็คือในส่วนของมีไลน์กลุ่มผู้ปกครองนะคะ เพื่อใช้ในการติดต่อสื่อสารประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารต่างๆนะคะ ของโรงเรียนนะคะ อันนี้ก็คือในส่วนของอ่าประชาสัมพันธ์ในการสนับสนุนสมทบทุนสร้างสนามกีฬานะคะ ผู้ปกครองให้การสนับสนุนอย่างดีนะคะ เสมอนะคะ อันนี้ก็คือเป็นไลน์กลุ่มของนักเรียนม สี่ทับห้า ซึ่งครูก็ได้ดูแลในส่วนของการติดต่อข้อมูลข่าวสารต่างๆ ประชาสัมพันธ์นักเรียนให้รับทราบข้อมูลข่าวสารติดตามงานในส่วนนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของในระบบ ดีสคูล ก็จะเป็นในเรื่องของการดูดูในเรื่องของใบลาการมาเรียนของนักเรียนนะคะ อันนี้ก็คือในเรื่องของการเยี่ยมบ้านนักเรียนม สี่ทับห้า นะคะ ทั้งออนไลน์แล้วก็ไปเยี่ยมที่บ้านนะคะอันนี้ก็คือในเรื่องของสรุปการเยี่ยมบ้านของนักเรียนนะคะ ม สี่ทับห้า ในระบบ ดีสคูล นะคะ การปฏิบัติหน้าที่ของกลุ่มวิชาเทคโนโลยีนะคะ ก็จะมีการร่วมกิจกรรมของกลุ่มนะคะ อย่างเต็มที่นะคะ โดยการดูแลการแข่งขันกิจกรรมต่างๆของกลุ่มวิชาเทคโนโลยีนะคะ อันนี้ก็คือร่วมกิจกรรมต่างๆของกลุ่มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมในส่วนของเปิดบ้านวิชาการนะคะอันนี้ก็คือเป็นกรรมการในการแข่งขันนะคะ ของกลุ่ม การพัฒนาตนเองนะคะ ข้าพเจ้ามีการอบรมพัฒนาตนเองในการอบรม ดี พี เอ Digital นะคะ แล้วก็อบรมออนไลน์หลักสูตรแนวทางการจัดการเรียนรู้เชิงรุกนะคะ Active Learning เพื่อพัฒนาสมรรถนะทางการเรียนรู้สู่ห้องเรียนนะคะ การปฏิบัติหน้าที่ด้านการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ก็เป็นหัวหน้างานระบบประเมินวิทยาฐานะดิจิทัลนะคะ ดี พี เอ นะคะลงข้อมูลในการประเมินวิทยาฐานะประจำปีงบประมาณนะคะ ลงในระบบนะคะ ให้กับข้าราชการครูทุกท่านของโรงเรียนนะคะ อันนี้ก็คือในส่วนของปฏิบัติหน้าที่ในรองหัวหน้างานสารสนเทศของโรงเรียน ดูแลระบบรายงานการรับนักเรียนของโรงเรียนนะคะ ประจำปีนะคะ อันนี้ก็คือรายงานทั้งห้องเรียนปกติแล้วก็ห้องเรียนพิเศษนะคะ ในส่วนของรองหัวหน้างานสารสนเทศก็ดูแลในเรื่องของระบบจัดเก็บข้อมูลนักเรียนรายบุคคล Data Management Center ดี เอ็ม ซี ของโรงเรียนประจำปีการศึกษานะคะ ซึ่งมีการรายงานผล สาม ครั้งด้วยกันนะคะ ข้าพเจ้า นางสาวเรนสิงแก้วก็ขอจบการรายงานผลการปฏิบัติงานระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ